ปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์สามารถเพิ่มยอดขายได้ไหม การเพิ่มยอดขายมันเป็นเรื่องของการตลาดค่ะ จะเพิ่มยอดขายได้เราจะต้องโปรโมท เราจะต้องประชาสัมพันธ์ เราอาจจะต้องทำโปรโมชั่นหรืออะไรก็ได้ เพื่อจะได้ขายได้ แต่มันจะเป็นการเพิ่มยอดขายในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เหมือนเราทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งน่ะ ถ้าเราทำตามเป้าได้มันก็จบถูกต้องไหมคะ ถ้าอยากจะได้ยอดใหม่เราก็ต้องทำโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมา มันจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ แต่การปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์เพื่อเพิ่มยอดขาย มันก็ทำได้ แต่มันเป็นการเพิ่มยอดขายในระยะยาวค่ะ เหมือนเราปลูกต้นส้มอ่ะ กว่าจะได้กินส้ม มันต้องใช้เวลาไหมคะ กว่าจะเกิดการซื้อ เขาก็ต้องเชื่อใจเราก่อน เขาก็ต้องไว้ใจเราก่อน เขาก็ต้องมั่นใจก่อนว่าเราคือตัวจริงไง เขาจึงจะตัดสินใจซื้อและบอกต่อ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันต้องใช้เวลาไง